แบบนี้ไม่ดีเลยนะ เล่นแบบไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับรายการ Armer TH นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนจัดทีม PVP นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นทั้งทางด้านการสอนจัดทีม PVP และการเล่น stage หลักนั่นเองนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันที่ทีมนะ ซึ่งปัจจัยหลักๆของทีมนั่นก็คือเราต้องมีตัวยืนนะ ซึ่งตัวยืนเราจะเอาเป็นตัวแบบ ก็ตัวอะไรก็ได้อะคือเป็นตัวแท้งสายพลังอะไรแบบนี้ ก็ ผมจะเลือกเป็นอาม่าละกันนะครับ ก็ทีมผมมีอาม่าเนาะที่แบบ ค่อนข้างดีเลย นะ แล้วก็ อ่ะตัวที่2นะครับ เราจะขึ้นเป็นทางด้านตัวอมตะนะ ซึ่งตัวอมตะผมจะเอาเป็น เอาแบบเด่นๆนะอมตะนะ ดุริยางค์นั่นเองนะครับ คือถ้าในทีมเราอ่ะไม่มีตัวอมตะมันจะเป็นอะไรที่แบบประสบที่สุดแล้วทุกคน โอเค และ ที่เหลือนะครับ เราจะใส่เป็น damage 3ธาตุนั่นเองนะ ซึ่งตัว damage 3ธาตุก็แน่นอนจะมีทั้งสายความว่องไวและสายไหวพริบนั่นเองนะ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นสายความว่องไวละกันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมมีก็จะเป็นทางด้านของ ฮันมะบากินั่นเองนะ ก็ยังไม่ max เราใส่เกียร์ประมาณนี้เลยเป็นเกียร์ชิ้นใหม่นะครับ ที่เราเพิ่งสุ่มได้ชุด mage ของเลมซึ่ง เราทดสอบเอาไปใส่ให้ตัวอื่น เช่นลูเดียสมันตายเร็วมากครับ เพราะมันไม่มีพลังชีวิตนะ ตอนแรกเราจะสุ่มหาพลังชีวิตละ แต่ว่ามันได้ชิ้นนี้ คัมภีร์เราหมดด้วย โอเค ฮันมะบากินะครับ เป็นตัวแทน damage ธาตุไฟนั่นเองนะ โอเค ต่อไปจะเป็นของธาตุน้ำ คือเราจะเป็น damage 3ธาตุก็คือ ไฟ น้ำ ไม้นั่นเองนะครับ ธาตุน้ำผมเลือกให้เป็นทางด้านของ ลูเดียสนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมสอนจัดแบบพื้นฐานนะสำหรับใครที่ มีตัวไม่เยอะ ลองจัดแนวๆผมได้นะ ตัวที่4นะครับ เป็นทางด้านตัว damage ธาตุไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งธาตุไม้ก็ เอมิเลียแล้วกันเนาะ เพราะเอมิเลีย ช่วงนี้มัน ค่อนข้างเป็นตัวที่โกงมาก โอเค เอมิเลียนะครับเกียร์อาจจะแบบแปลกๆนิดนึงพอดีไม่มีเกียร์ใส่นะ โอเคสลับหน้า A นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ1หน้านะ มาดูกันหน้าที่2นะครับ ก็จะเป็น เหมือนเดิมครับ สายพลัง1ตัว กฎหลักเลยก็คือเราต้องมีสายพลังแน่นอนครับ สายพลัง1ตัว สายพลังในที่นี้ผมจะเอาเป็น โอลิเวอร์แล้วกันนะครับ ก็สามารถทำเป็น9ดาวได้แล้วนะ แต่ผมไม่ทำแร่มันเยอะ โอลิเวอร์นะครับ ต่อมาจะเป็นทางด้านตัวอมตะ ซึ่ง ตัวอมตะ อาจจะเป็น โคนี่ ตัวนี้ คนนักเรียนนะครับโคนี่มัธยมต้นนั่นเองนะ หรือใครมีตัวอมตะตัวอื่นก็ลองจะใช้ดูนะครับแต่ตัวนี้คือผมก็เนี่ยพอใช้ได้นะ เพราะว่ามีเพิ่มเลือดยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกด้วยอันนี้ก็ดี เหมือนดุริยางค์นะแต่ว่าแตกต่างกันที่มันถึกกว่า ดุริยางค์จะออกไปทางด้านตัว buff ซะมากกว่านะครับส่วนตัวนี้จะมาทางด้าน แทงนั่นเองนะ ต่อไปก็ เหมือนเดิมนะครับตัว damage ซึ่ง ตัว damage ตัวป่วนนะครับในหน้านี้เราจะใส่เป็นเน้นไปทางด้านตัวป่วนนั่นเองนะอันนี้เป็นการจัดทีมพื้นฐานนะครับก็จะมีสายพลังนะ1สายพลัง ตัว buff ก็เป็นตัว buff อมตะ buff heal เลือดอะไรอย่างนี้ ตัว damage ธาตุไฟ ตัว damage ธาตุน้ำ และตัว damage ธาตุไม้นั่นเองนะครับ หน้า B นะครับก็จะมีตัวแท้งตัวยืนนะครับแล้วก็เป็นตัวอมตะนั่นเองนะ มาต่อกันที่3ตัวสุดท้ายนะครับ3ตัวสุดท้ายเราจะจัดโดยการ คัดตัวนั่นเองนะครับคัดยังไงเราจะมาคัดแบบ คือเราจะดูทางด้านของตัวป่วนนะซึ่งตัวป่วนเรามีตัวอะไรบ้าง ตัวป่วน ก็จะมีทางด้านของดาวินชีตัวตลกอะไรแบบนี้ นะ นี่นะเซรีเซเลตคัตนั่นเองนะครับ เอาเป็นดาวินชีแล้วกันเนาะมันเด่นชัดดี ก็ทางด้านเป็นของดาวินชีนั่นเองนะครับก็เอามา Copy นะ หรือใครมีตัว damage อะไรก็ใส่ไปนะครับตัวป่วนในทีมอ่ะคือตัวป่วนแนะนำว่าเอา1ตัวหรือ2ตัวประมาณนี้นะครับถ้า3ตัวมันจะแบบ มันจะแปลกๆมันจะป่วนจนแบบ ยังไงไม่รู้คือทีมเราจะตายเยอะเพราะว่าตัวป่วนมันค่อนข้างจะเป็นกลุ่มพวกประเภทที่แบบบางนะครับ โอเค ตัวต่อไปเราจะเอาเป็น คือ3ตัวสุดท้ายอะเราคลาได้เลยว่าเราจะใส่เป็นตัว damage ตัวป่วน เลือกได้2อย่างคือจะเป็นตัว damage กับตัวป่วน ตัวป่วนผมเอาตัวเดียวพอ จะเป็นทางด้านของ เซรี่ดาวินชีนั่นเองนะครับ ต่อไปผมเอาเป็นเจ้านี่ละกันบราวน์ร็อกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่ยังอัพไม่ max เลยนะ แบบอีกนานอ่ะอีกนานเลยอ่ะ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับเป็นตัวแท้ง ตัวอมตะนะครับ ตัวป่วน แล้วก็ตัว damage นะ เป็น damage ธาตุแสงก็คือชนะทุกธาตุชนะทางทุกธาตุ โอเคมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะครับตัวที่ผมคัดเลือกตัวต่อไปคิดว่าน่าจะเป็น ตัวอะไรดี เห็ดพิษแล้วกันเนาะเห็ดพิษก็ป่วน1ตัวถึง2ตัวนะครับสำหรับทางด้านของ ตัวป่วนนะโอเค หน้าทีมจะมีอยู่ประมาณนี้ครับก็มาสรุปคร่าวๆกันเลยนะก็จะเป็นทางด้าน ตัวยืนนะครับตัวแท้งมี damage ก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้ามีตัว damage เป็น tank damage ก็เอามานะครับ ตัวแท้งนะครับ ตัว buff อมตะ buff heal เลือดนะครับ เน้นไปทางตัวอมตะนะ คือใน2ทีมนี้เราจะต้องมีตัวอมตะ2ตัวนั่นเองครับใน10ตัวนี้จะต้องมีตัวอมตะ2ตัวนะ ตัว damage ธาตุไฟตัวนี้ก็มีอมตะนะครับก็ ใช้ได้นะ ตัว damage ธาตุไฟนะครับ ธาตุน้ำ ธาตุไม้ มาถึงหน้า B นะครับตัวแรกจะเป็นตัวยืนตัวแท้งนั่นเองนะครับ ตัวที่2ตัว buff อมตะนะครับ buff อมตะอันนี้จะเป็นกึ่ง buff กึ่งแท้งนะครับ กึ่งป่วนด้วยถ้าเป็นร่าง hyper นะจะมี พายุฝน สามารถพัดปลิวได้แต่คือเขาพัดมาแต่ว่าตัวเรายังยืนอยู่ที่เดิมอะไรประมาณนี้ สุ่มติดนะ ตัวที่3ผมเลือกเป็นตัว damage นั่นเองนะครับก็จะเป็นทางด้านของบาวจักรพรรดิร็อกนั่นเองนะครับ อีก2ตัวผมเลือกเป็นตัวป่วนนะประมาณนี้ สำหรับการจัดทีมนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ สรุปคร่าวๆในทีมจะต้องมีตัวอมตะอย่างน้อย2ตัว ตัว damage 3ธาตุและตัวป่วนตัวแท้งนะครับตัวแท้ง2ตัวนะ โอเคครับก็ การสอนจัดทีมในครั้งนี้ก็จบไปแล้วนะครับก็ ใครที่มีตัวประมาณไหนก็ลองจัดคละๆกันดูนะครับก็ผมมาบอกแนวทางคร่าวๆเฉยๆนะว่าจัดทีมต้องจัดยังไง ให้ เล่นได้ แบบเล่น stage หลักเล่น PVP เล่นได้แบบ ไม่แพ้แน่นอนนะครับ โอเคแต่ก็อยู่ที่เกียร์เขาด้วยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ